If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่กับผมไอทีบาจอยนะครับผมกับหัววันวันหัววันวันวะ หัววันหัวเช้านะครับหัวรุ่งไก่ขันนั่นเองนะท่านผู้ชมก็รอกันไปเช้าเลยนะผมรอโคตรนาน อ่ะกลุ่มไก่แจ็คพอตอีกเช่นเคยนะครับผมเราก็อยู่กับเกมพี่เสือแห่งโชคลาภนะก็จะเป็น7 โมงถึง9 โมงแล้วนะครับผม คุณนอนไป4 รอบแล้วเนี่ยถามจริง อ่ะก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้ามาพูดคุยกันนะก็ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ง่วงนี่เพลียนะต้องการกาแฟนะรอแก๊ปอยู่นะรอแก๊ป มาพกมา500นะ พี่เสือขออนุญาตเลยแต่ก่อนแก๊ปมาได้ป่ะ เดี๋ยวมันขัดตอนนะ30แล้วกันนะท่านผู้ชมบวกกับเทอร์โบไปประสานเสียงประสานสัมพันธ์นะ ปรับเข้าไปทำไมลีลาแปลกๆ <coughs> มันหมุนมันช้าๆนะไม่เร็วอ่ะแบบพรวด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 นะ แต่แบบนี้ก็ดีนะแบบนู้นมันเร็วเกินอ่ะมันไหลแบบไหลออกอ่ะไม่ใช่ไหลเข้านะ <laughs> แบบไหลรัวๆเร็วเกินบางเกมไม่เงยปรับสมดุลไม่เท่ากันเลย แต่พี่เสือเรานี้ค่อนข้างจะ slow motion นะลีลาหมาเห่า ซึ่งตัวเราก็เป็นแมวนะ พี่เหมียวคูณ10มาสักหน่อยกดมือแล้วกันนะ auto ไพมือไป ไพมือเข้ามา อู้ อะไรแป๊บๆเมื่อกี้ อะไรแป๊บๆเมื่อกี้เห็นเหมือนกันหรือเปล่าไป30แล้วกันนะผมเขาเรียกว่าต้องต่อเนื่องนะ ไม่ต่อเนื่องนะไม่ขาดตอนนะขาดตอนเลย ไม่แตก เหมือนรอบเช้านี้ค่อนข้างจะ แข็งๆนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรนวดกันไปก่อนแล้วกัน แต่ดูเขาเรียกว่าดูเชิงอะดูเชิงชายก่อนนะ แล้วค่อยอัดเบ็ดอุ้ยเลียงมา อุ้ยแตกด้วยวะ เนี่ย แล้วส้มมันแพงไงพี่เสือเราอะไม่รู้ทำไมนะงงมาก สายพันธุ์ <laughs> สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะแพงจัดนะฮะส้มแห่งราชาหรือเปล่าไม่รู้ โคตรแพงไงถ้าเป็นพี่วัวนี่คือแบบโคตรถูก อุ้ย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  คือไม่ค่อยดีใจนะติดคูณ10เนี่ยอุ้ยเรามันมาคูณ10คือปกติติดคูณ10หรือติดกระโดดหรือติดอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันชอบขาดช่องเดียวอ่ะประจำซึ่ง รอบนี้มันมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหน้าแข้งกันเลยทีเดียวเชียว 1,250 โอ้โหขอบพระคุณมากพี่เสือนะมาดีมาทรงดีเลยผมเช้าแบบนี้ เอกเอกเอกมาละมึงนะ bet 30ไป10หมุน10หมุนหรือว่า1เซตเหมือนเดิม นะลดหน้าทองกันก่อนหัวเช้า10เซต โอ้โหตัวนี้มาแพงนะเนี่ยตัวเนี้ยบอกตรง ถ้าเมื่อกี้มา bet 30นะ 10K up อ่ะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มีตรงมีติดนะ ก็รอไปนะหมุนวนไปว่ามีติดคูณ10หรือว่าคูณ10นอกนะฮะถ้ากระโดดหรือว่าเต้นคูณ10ก็อ่ะเยี่ยมไป very good very good กันไป แต่ไม่มาก็นะ นะเลิกกันนะพี่เสือนะถ้าไม่มาแล้วนะ ลิงได้เลี้ยงรถว่ะอะไรวะเนี่ย อีกสัก10เซตแล้วกันนะเลข10ได้นำโชค หมุนเป็นหลักร้อยทีไรเกลือทุกทีสังเกตดูนะ 2-3 คลิปนะจะเล่นแบบหมุนแบบหลักร้อยนะ แบบ auto อะไรเงี้ย ไม่ค่อย work นะจริงกดมือกับแบบหรือว่าทีละ10ทีละ10อย่างงี้มันดีกว่าอีกนะ พอกูพูดว่าดีปุ๊บเกลือ โอเคโอเคเกือบลด bet แล้วนะเมื่อกี้ ไม่เอ้ยเหลือ600มาเหอะคูณ10ขอคูณ10เท่านั้นคูณ10เท่านั้นพี่เสือ2ช่อง2ช่องอู้แม่งเอ้ยยังเหลือช่องอีก เรียบร้อยเรียบร้อย ถือว่าแตก กว่าจะมา2รอบเลยนะท่านผู้ชมคูณ10วันนี้ 3K กับ 1.2 เฮ้ยตอนนี้ได้แล้วนะ 3K เฮ้ยเราหยอดเบ็ดสูงได้แล้วนะ50ไป เหมือนเดิม10เลขนำโชค โชคลาภไปลาบก้อย น้อยไปลูกน้อยไปอู้ส้มส้มนี่ชอบมากนะ เอาบ่อยๆก็ได้นะแพงแพงพอๆกับทองแล้วทำไม บั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันแพงจริงนะ ส้มเฮียอะไรแพงแพง ส้มพรีเมียมป่ะ โอ้โห <coughs> เป็น50แล้วมึงเอ้ยรถก็เป็นหวบฮาบทีเดียวเชียว อุ้ยโอเค เพื่อน บิดขี้เกียจพอดีแล้วแตกโอ้ my god มาครับท่านผู้ชม โอ้ยปวดหลังปวดหลังมาก นอนจนปวดหลังอะไรง่ายนอนรอจนปวดหลัง โอ้โห 11K นะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนสุดยอดพระราม8พระราม9อีกแล้ว ได้ไปทั้งหมด 13K นะครับกับรอบนี้นะครับซึ่งโคตรไวนะวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย คือ3คลิปนะถ้าสังเกตดูจะ5นาทีแตกกันหมดทุกคลิปเลยนะครับผม ดวงกูอะไรจะดีเบอร์นี้วันนี้ ก็เป็นว่านะครับท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ครับหลายๆแบบนี้เลยก็ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะก็มาแลกเปลี่ยนเทคนิคดีๆกันได้เลยนะพูดคุยกันนะฮะ แล้วก็จัดกิจกรรมแน่นอนปีใหม่นี้นะครับฝากด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกด sub กดไลค์ทั้ง3ช่องทางเอาไว้เลยนะครับผม ในมีกิจกรรมแล้วเจอกันนะฮะไปแล้วผมคลิปนี้เจอกันใหม่ง่วงแล้วง่วง มาก